ทุกวันนี้นะครับผมโคตรงงเลยนะฮะ ผมไม่เข้าใจตรรกะของคนไทยนะครับ เพื่อนผมเองคนรอบข้างหรือว่าคนในโซเชียลนะครับทุกคนเรียกร้องนะครับในเรื่องของ อากาศ หนาวทำไมเมืองไทยไม่หนาวเลยทำไมเดือนธันวาแล้วมันยังไม่มีฤดูหนาวเลยแต่พอเวลา ดูสิครับ ดูสิครับ เวลาอากาศมันมาแล้วอ่ะ ความหนาวมันมาแล้วอ่ะ ทำไมรู้ไหมฮะ แม่งเสือกวิ่งไปเอาเสื้อหนาวมาใส่ คืออะไรวะ ผมงงมากนะครับ แม่งต้องการความหนาวพอเอาความหนาวมาแม่งเสือกเอาเสื้อหนาวมาใส่ เฮ้ย ไม่เข้าใจครับ งง ไอ้เหี้ยคัดกัน กูหนาวไอ้สัตว์คัดมา สัตว์เอ้ยเหี้ยหนาวสัตว์